วันนี้พามาชม อีแตน4ล้อกลาง เป็น เครื่อง โกเด้น140แรงครับ เครื่องใหม่ครับ มีระบบไฟด้วย แล้วก็มีไดสตาร์ทไดชาร์จด้วยครับคันนี้ สตาร์ทมือใช้งานปกตินะครับ ไดสตาร์ทไดชาร์จ เครื่องสวยมากครับใหม่ๆเลย กี่เกียร์เดินหน้าเนาะมันมีกี่เกียร์นี่ ถามช่างเป้ดิมีกี่เกียร์ กี่เกียร์เดินหน้าเดี๋ยวถามช่างให้แป๊บนึงครับ ยางสวย4เส้นครับ เบรกน้ำมันนะครับคัสซี4นิ้ว ปลายท่อเลสครับ เป็นน็อตเพลา6ตัวนะครับ ตอนนี้เปิดไว้เบาๆครับผม เปิดไว้ 69,000 บาทครับรับเอง แต่ถ้าเกิด ขนส่งก็ น่าอยู่ประมาณ 70,000 กว่าบาทครับถ้าจะให้ส่ง โอเคหมดนะครับรถคันนี้พร้อมใช้ มีแผ่นไม้ทะลุ2แผ่นนะครับแต่ไม่ได้ผุนะแต่มันแผ่นมันทะลุ ยางสวย4เส้นครับ เป็นแหนบ2ชั้นนะครับ โอ้แหนบชั้นเดียวแหละแต่หูอาจจะระบีครับ หูอาจจะระบีหน้าหลังเลย เกียร์ใหญ่ครับ เกียร์ใหญ่ อ๋อมี5เกียร์นะครับ1 2 3 4 5 6กับเกียร์ถอยครับผม เดี๋ยวดับเครื่องให้ชมนะครับ ทางไฟสตาร์ทให้ดูหน่อยครับสตาร์ทมือครับสตาร์ทมือ ดึงวาล์ว ดึงวาล์วแล้วก็บิดกุญแจครับ โอเคครับสตาร์ทมือใช้งานปกติครับ ดับเครื่องดับเครื่องเฮ้ยเปิดไฟมีไฟไหมเปิดไฟให้หน่อยสิ ไฟหน้าติดนะครับ มีไฟเดียวไหม ไหนไฟเดียว บีบแต่สิ <laughs> โอเคโอเค เดี๋ยวจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ ครับของถูกๆครับ ใครสนใจก็รีบๆหน่อยนะครับ 0860573965 ครับของอยู่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ร้านช่างป๊อกครับ มีบริการขนส่งครับคิดตามระยะทางครับสำหรับคันนี้